นี่เป็นภาพความเสียหายของอาคารบ้านเรือนและหลุมระเบิดในหมู่บ้านคานันเมืองคำปัดภูมิภาคสกายซึ่งเป็นพื้นที่ในความดูแลของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่สำนักข่าวอิรวดีระบุว่ากองทัพเมียนมาโจมตีทางอากาศนะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าการโจมตีทางอากาศของกองทัพเมียนมาในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมชาวบ้านระบุว่าเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดสามลูกทำให้คนที่อยู่ในอาคารใกล้โรงเรียนในหมู่บ้านได้รับบาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ คนเสียชีวิต สิบเจ็ด คนซึ่งเป็นเด็กถึง เก้า คน หลังจากเกิดเหตุมีรายงานของสำนักข่าว เอ็ม อาร์ ที วี สื่อของรัฐที่อ้างถึงเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อจากพื้นที่ระบุว่าไม่มีเครื่องบินลำไหนบินอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวในช่วงเช้าวันอาทิตย์ ด้านสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือหลังจากกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือ เอ็ม เอ ดี เอ เอ หรือกองกำลังโกก้างสามารถคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพที่อยู่ในพื้นที่ไว้ได้ทั้งหมดหลังจากประกาศยึดพื้นที่ได้เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว และช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนได้พบพลเอกอาวุโสมินอองไลผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา โดยการหารือครั้งนี้พูดคุยในประเด็นเสถียรภาพชายแดนและการส่งเสริมความร่วมมือหลังจากเกิดเหตุลูกกระสุนปืนใหญ่ไปตกลงในพื้นที่เมืองหนานซานมณฑลยุนนานทำให้ประชาชนของจีนที่อยู่ตามแนวชายแดนได้รับบาดเจ็บนะครับและมีรายงานว่ามีเพียงรัฐบาลทหารเมียนมาเท่านั้นที่ใช้ปืนใหญ่ในการสู้รบ ก่อนหน้านี้หวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้ออกมาระบุว่าจีนไม่พอใจอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ